เยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เทเลกราฟของอังกฤษในวันนี้ว่านาโตกำลังหารือเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ที่จะต้องแสดงคลังแสงนิวเคลียร์ของตนให้โลกเห็น เพื่อที่จะส่งสัญญาณโดยตรงไปยังฝ่ายตรงข้ามว่าพร้อมใช้งานรับมือกับภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากรัสเซียและจีน สโตลเทนเบิร์กกล่าวว่าสมาชิกนาโตกำลังหารือกันถึงเรื่องการใช้ความโปร่งใสเกี่ยวกับคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโตเพื่อเป็นเครื่องมือในการป้องปรามเขากล่าวว่าจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องปฏิบัติการว่าควรจะมีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้งานกี่หัวหรือควรเก็บไว้กี่หัวแต่เราจำเป็นต้องปรึกษาหารือกันในประเด็นเหล่านี้ซึ่งเราก็กำลังทำอยู่สโตลเทนเบิร์กบอกด้วยว่าความโปร่งใสช่วยสื่อสารโดยตรงแน่นอนว่าเราเป็นพันธมิตรนิวเคลียร์ เป้าหมายนิวเคลียร์ของนาโตคือโลกที่ปราศจากอาวุธนิวเคลียร์แต่ตราบใดที่อาวุธนิวเคลียร์ยังคงมีอยู่เราก็จะยังคงเป็นพันธมิตรนิวเคลียร์ต่อไปเพราะโลกที่รัสเซียจีนและเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์แต่นาโต้ไม่มีนั้นเป็นโลกที่อันตรายยิ่งกว่าทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสโตลเทนเบิร์กกล่าวว่าอาวุธนิวเคลียร์ถือเป็นหลักประกันความปลอดภัยขั้นสูงของนาโตและเป็นวิธีการรักษาสันติภาพด้านประธานาธิบดีปูตินเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่ารัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันตนเองในสถานการณ์คับขันโดยรัสเซียกล่าวว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรในยุโรปกำลังผลักดันโลกไปสู่หายนะจากการเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์ด้วยการมอบอาวุธมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนซึ่งบางส่วนถูกนำไปใช้โจมตีดินแดนรัสเซียนาโตซึ่งมีบทบาทมากขึ้นในการประสานงานจัดหาอาวุธให้กับยูเครนมักไม่ค่อยพูดถึงเรื่องอาวุธต่อสาธารณะแม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าสหรัฐได้ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในหลายพื้นที่ของประเทศในยุโรปก็ตามขณะเดียวกันสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสต็อกโฮล์มหรือ SIPRI ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองจากสวีเดนเปิดเผยในวันนี้ว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งในขีปนาวุธและเครื่องบินเพิ่มมากขึ้นในระดับที่น่ากังวลและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตลอดหลายปีข้างหน้าแดนสมิธผู้อำนวยการของ SIPRI ระบุว่าแนวโน้มดังกล่าวเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งปัจจุบันโลกอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติและอาวุธนิวเคลียร์กำลังมีบทบาทมากกว่าในช่วงหลังสงครามเย็นโดยประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียมักแสดงแสนยานุภาพด้วยการซ้อมรบอยู่เป็นประจำท่ามกลางสงครามที่ยังคงดำเนินอยู่ในยูเครนตามข้อมูลของ SIPRI ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ 9 ประเทศ ได้แก่ สหรัฐ รัสเซีย สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ปากีสถาน เกาหลีเหนือ และอิสราเอล ปรับปรุงคลังอาวุธนิวเคลียร์ของตนเองให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งหลายประเทศยังนำระบบใหม่เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธที่มีความสามารถด้านนิวเคลียร์มาใช้ในปี 2566 ด้วยสำหรับรัสเซียและสหรัฐถือครองอาวุธนิวเคลียร์รวมกันเกือบ90%ของทั้งหมดทั่วโลก ส่วนทางด้านจีนนั้นแม้ว่าจะถือครองน้อยมากกว่าแต่ SIPRI ประมาณการว่าจำนวนนิวเคลียร์ของจีนเพิ่มขึ้นแตะ 500 ลูกจาก 410 ลูกในปีก่อนหน้า ซึ่งเกินกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ รายงานสรุปว่าจีนอาจมีขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM เป็นจำนวนมากหรืออย่างน้อยเท่ากับรัสเซียหรือสหรัฐ ภายในช่วงเปลี่ยนทศวรรษนี้แม้ว่าคลังหัวรบนิวเคลียร์ของจีนจะยังคงมีขนาดเล็กกว่าของทั้งสองประเทศนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ